สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิวสิคมาแล้วจ้ะ นี่นะครับก็จะเป็นรถกับข้าวเรานะครับ ก็ วันนี้ก็เราก็จะมาถ่าย ลูกค้ามาซื้อกับข้าวนะครับ
งามเรา
กันเลย
งาม
เฮ้ย
สวยมาก เอาโลนน้อยๆเด้อบอกเพราะว่าผมบาง
เท่าไหร่นะ
ไม่แพงไม่ชอบ
25จ้ะ
150เอง สวยสวย ไม่สวยก็ไม่เป็นไรแล้วพอใจทุกอย่าง
จะมาสัตว์เดียวเนาะ
ใช่
จะมาสัตว์เดียว
มาแต่เดียว
ตับ ผัก
เราจะทำอะไรเราก็ทำไม่ได้ผิดใคร
กินอะไรก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่น
ใช่ ปลาส้มนะอร่อยนะ
เป็นเท่าไหร่นี่
เป็นเท่าไหร่จ๊ะ24จ๊ะ
ปลาทูก็ขูดสองไม้
ที่มันมาแล้วมันมา
40 50 60เป็น60 บาทจ้ะ
เงินพอ
ของหวาน
นี่นะครับกับข้าวนะครับ
ไล่สดอีบ่เฮ้ย
บันไดสด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ยังไม่ได้ไลฟ์สดได้
ยอดผู้ติดตามยังบ่ฮอด
ของหวานสิจ๊ะ
อันละ10บ่ อันละ10และอันละ20
อันละ10จ้ะ
เออโอเคเอาอะไรใส่บาท เอาจ่ายแล้วนะของหวานจ่าย
จ้า
เนี่ยครับโดยกับข้าวเรา แม่ค้าก็เปลี่ยนทรงผมนะครับ วันนี้
อืม
แม่ค้าก็เปลี่ยนเป็น
เตะออกนะ
แม่ค้าน้อยก็จะเปลี่ยนเป็น หน้าม้านะครับ ตัดทรงผมหน้าม้านะครับ ส่วนแม่ค้าใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ทรงอะไรไม่รู้ทรงหยัง ฮะ
ตรงสี่เหลี่ยม
อะไรก่อ
ตรง สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ทรงสี่เหลี่ยม โอเคชื่อก็พูดยากมากเลยนะครับ คนกรุงเทพเขาทรงผมนี้เขาพูดว่ามาดาม แต่ภาคอีสานเขาเรียกว่าม้าดำนะครับ แม่งก็ครับ ห่างพัก
นี่จ้ะ
มีอยู่ครับ เดี๋ยว
ร้อนอ่ะ
เดี๋ยว
ไปเอาเงินจากเราเอาไปเลย
5 บาทครับ
สักบาท
5 บาทครับ
ได้บอกเงินเหรียญหา ได้บอกเงินเหรียญหาหดอันบะหา เนี่ย อะ เอาไปเฮ็ด ทอดหนัง เออเบิ่งได้รูดได้ลา รูดได้
ทอน15
ผ่อน15สิ
เกิดว่าอยู่ในทอน15ทอน15เดี๋ยวเอาตังไปทอนก่อนนะครับ นี่ครับตังทอนขอบคุณครับ
เธอเอิญเธอทานะมาแม่ ทาอยู่นะรถทาอยู่
เดี๋ยว จะพาไปใส่ คืออัน อีโฟเห็นคืออันหยอกยายค่ะปะยายสิขึ้นรถขับรถไปบื้นอีก ยายสิขึ้นรถขับรถไปบื้นอีก
เข้าใจ มีอะไรแซ่บ
เลือกเลยค่ะ มีกระปู
อ๋อกระปูบ่อ้า
ปู นี่ป้า
เชื่อผม
ป้า
หมูก็ได้นะ
เท่าไหร่คะ
25
อืม
25
แบบ ถ้าสิขอแม่ซื้อขากล้องเลย
ค่ะ
แบบถือแบบมันให้กล้องมันบ่สั่นนะ
อันนี้เพื่อชมป่าน้อยบ่
ส้มปลาน้อยจ้าส้มปลาน้อย10 บาทค่ะ
อันนั้นขากล้องบ่นะจ๊ะ
อันนับจับไม่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
ขากล้อง
จับไม่ได้
ครับ
อัน
ส้มปลาน้อย
นี้ก็ชมป่าน้อยบ่
จ้า
ใส่แบบนั้นแหละสิ
10 บาท
จ้า
พระพุทธไปทางนั้นทางนี้หรือ
เอาใส่ถุงจ้า
บ่ แบบที่มันแบบ อัน
เอาค่ะ
อยู่นะคะวะ
เออ
ไป
แต่เราอยากได้
นั่นแหละ
นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศบ้านกกอกนะครับ นี่นะครับ ก็รถกับข้าวก็มานะครับ ตอนเย็นนะครับรถกับข้าวก็มาทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ถ้าใครอยากสั่ง ของก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0800089755 นะครับ ถ้าใครอยากสั่งของนะครับ สั่งของให้มาส่ง สั่งหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดเลยนะครับ
ตกข้าว ต้มหมูต้มงัว ต้มก้อยแกง เรียกอาจารย์
ประมาณ20 บาทจ้ะ อันนี้ส้มอะไร
นี่ส้มหมูจ้า
อืม เนื้อบอก
เนื้องัวมด เนื้องัวมดเอ้ยเดี๋ยวก็ส้มหมู
เลยส้มหมู
จ้า
ก็เลยก็ดีเอา อันนี้กินดิบได้เลยนะ
ดิบไปได้
เอา
ไหน
อันนั้นประกาศ ปลา
เราจะถุงให้
ตูด กี่บาทตูดเนี่ย
นี่ เดี๋ยวน้ำตาลเลย
พอนะ เออ พ่อ พ่อพ่อที่สบายพัก
แล้วบาทเนี่ย
เออ
ยิบเพื่อใครกินไหมหมักแตงกับน้ำตาล กินหมักแตงกับน้ำตาลแล้วมันจะเป็นแตงโม
เคยกิน
ถ้าก็เคย
ครั้งหนึ่ง
เท่ากับเคยครั้งหนึ่ง มันแบบอร่อยมากเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย มันจ้าสุดเหลือเกิน
บอกอะไรบ้าง ปลายังครับปลายัง
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ปลายัง
คือจะเป็นปลาใน
เพราะมันเป็นถวายเนาะ เพราะมันเป็นพญาถวายเลย
โทรศัพท์ไว้
ฮะ
แตงกวาเนี่ย
เนี่ยกำลังซื้อรถเล่
Bye, I'm no
รถ เขาเรียกอะไรนะ
go.
พุ่มพวง
ตรงเตงก็ไม่ใช่เรียกอะไรนะ
พุ่มพวง รถตลาดพุ่มพวง
พุ่มพวงรถพุ่มพวงพุ่มพวงพุ่มพวง ไม่ใช่ครับ
อันนั้นอุกระปู ออมกระปู
ไม่ใช่
10 บาทประปูนี่ค่ะ
จ้ะ10 บาทจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้นะคะ
อันนี้ก็10 บาทค่ะ
โอนให้ลูกหมดเลยคนละพันเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ก้า500ไอ้แค่1,000
จ้ะ
เอาไว้ตัวเอง500
คือเคยบอกอะไร
หลายอย่าง
อันนี้แกง
อันนี้ปลาจอม
เขียวหวาน
ปลาจอม
อันนี้อุกระปูอันนี้ลาบ
ปูลาบ
อันนี้หมกปลา
ลาบพี่บ่ครับ ลาบยังไม่มีบ่ยังบ่ผงมีบ่
อัน บ่มีมื้อนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนี่อ้าย เป็นจักบาทจ้ะอ้าย
อะไรยังครับ
อะไร
อันนี้จะก้านนี้ส่งพัก
กัน
เป็น20ค่ะ
หมกปลาเนาะเอาหมกปลาหมกปลาใหญ่นี่แหละ
สบายพันอ้ายเขามาพูดอยู่บ่มีเงินทอน
นี่ลาบยังครับ
20จ้ะลาบเป็ดนะ
หมกปลาหมกปลา
ทางพักไม่มีข้าวแล้วบอก
จ้า
นะคะ
ตอน70
มีหัวหอมมั้งครับ
หมดแล้ว
หัวหอมมีบ่หัว
หมดละ
หัวหอม
แดงแดง
หอมแดง
เนื้อหมกปลากับอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะไรอะไรนี่
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
จ้ะ ค่ะ
ครับ
อุ่นจะก่อน
เออก็รอตังก่อนไง
แกงเขียวหวาน
เออ เป็น35จ้ะ
นี่ไงรถกระบะรถกระบะรถกระบะ
ก็ไม่อยากเห็นหุ้งเลยนางเลย
รถกระบะถ้ามอเตอร์ไซค์มันจะอะไรตรงเตงเหรอใช่มอเตอร์ไซค์มันตรงเตงพลาซ่า ตอนนี้พุ่มพวง
35ทอน65ค่ะ
มีคันเดียว อยู่บ้านประดอน อ๋อ ที่บ้านตายายที่นั่นแหละโอ้ยมอเตอร์ไซค์ก็แบตหมดอย่างนี้มันต้องหา
นี่ครับกับข้าวเราก็เหลือเท่าที่เห็นนะครับ
หาเรื่องหาเรื่องจ้ากับข้าวกับข้าวกับข้าว
หยิบซี่ขอคำคมแน่
มกปลามกปลา มกปลาก้อยเค็งต้มลาบ หมักแตงกวาหมักแตงโม ปลาตกตกข้างทอดตกหมูเอาได้ครับเด้อ
เขาเคยบอกมันไง ผีอะไรน่ารัก
ยังมาได้กับข้าวป้าได้กับข้าวแล้วบ่ เลือกเอาจ้า ข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าว ปลาทูปลาทู ได้ปลาทูห้าขาวจ้า
เจ็บท้อง
แต่วันนี้แหละ
ผมมีปัญหาครับ
นกปลาเหรอ
ผีอะไรน่ารัก
นกปลาใหญ่
ไม่รู้ผีอะไรน่ารัก
ผีรักน้องนะ
เบอร์ คนจะกินยังเว้ย
ได้เลย
เอาเองเนาะ
I
ฝนมาถึงมาบ่
understand so me to be sure fucking I
เอาไว้กันนะ เอาสองสามถุง เดี๋ยวมันต้องถุง
ย่างว่าพี่น้องอยากจะรู้จะเป็นคน
เอาอะไรอีกรถแต่ละคน ไม่ต้องเอาหรอกมั้ง เอา
เอาเพื่อ
มีกะทิบ่มีเนาะมีกะทิเอ้า
ว่านี้คนจะมาเอาหน่อยเนาะ
ได้อยู่สิว่าเขาซื้ออีกระปูเลย
มกปลาสองมกแล้วก็ส้มปลาน้อยแล้วก็ปลาทูสองเข่ง
ย่างว่าพี่น้อง
10 บาท ไม่ได้ต้มกินกับหน่อไม้เหรอเนาะไม่ได้หน่อไม้ต้ม จากบ้านนี่นะ
สิ
10 บาทป้าคือสวยแท้ ทำไมถึงสวยจังเลย
เอาไปดัดผมผมน้อย
เขาก็จะดัดอยู่นะ
มันน้อย
มันน้อยอยู่ได้ผมเขาก็เงาะบ่เลยได้ผมค่อยนี่นะ
เดี๋ยว เท่าแล้วก็จะเท่าเลย
เออเห็นเท่าไอ้ขี้ร้ายแห้งขี้ร้ายได้เท่าน่ะ
เออ
ต้องแต่งแน่
จะน่าเขาเราไปแย่งผู้ไม่งามเห็นได้
โอ้ยเชิญไปตั้งตัวใหม่ซื้อรถซื้อลาซื้อเฮือนเชิญค่อยเว้า
งาน
เพิ่งได้ค่อยเว้ามีเขาเอาเพลไปเอาทอกระถูไปมาน้ำห้าก็ยังเขาเอาทอกระถูมาสร้างมาไม่เห็นแน่นะ ไปบางนุ่มได้อยู่บาคานี้ไปฮอด70 ปี80 ปีให้หา
เออ
แล้วไปทอกระตูได้ป่ะเห็นจะไป
เออ
ก็จะมีหมกนะครับ หมกปลาใหญ่นะครับ
ฝันที่มาสาม
อันนี้ก็จะเป็น
แบบแม่สวรรค์
ปลาส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหนมหมู นี่ครับ ก็จะเหลือแค่นี้ครับ แล้วก็ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็
เทศ
แตงกวานะครับ แล้วก็มะเขือยาวม่วงนะครับนี่ครับ แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะครับนี่ครับ
แล้วก็มะเขือหางยาว
นี่ก็คือ ก้อยนะครับ
อุก็ปูบ่นี่
จ้า มันคือปากกาเห็ดเป็นสีละ
แย่งกับพี่น้องที่เจอตัว
ตูดเพอเฮ้ยนี่นะ
ตับไก่ได้อยู่บ่แหลม
ตูดเป็ดหรือตูดไก่
ตับไม่ได้บ่
ถูกใจ
มีแต่ตูด
ตับเบิดแล้วบ่ฮะนาง
ตับหมดแล้วจ้า
เบิดแล้วไปเท่า
ที่พ่อเฒ่าเพิ่นจะกินตับมัน
ไม่เท่าเอาเพอเอาตูดนี่บอกไม่เท่า
ฮะ
ตับใส่ถุงค่ะใส่ถุงเดี๋ยว
มันไม่ได้ตับ
อาคาอันนั้น
มันบูด
ค่าหยังไปเท่า
คามาแค่เมื่อคืนนี่นะ
บ่
เอาตูดแล้วไปซอยให้เรากิน
มันเพิ่นจะกินตับเนื้อ
มันไม่ได้ตับ มันเบิด น้ำตับเพอเฮ้ยนี่นะ น้ำตับหรือปลาจอม
ปลาจอมเคย
ซื้อของไปจุว่ะ
เออ
แซ่บอยู่ได้สลายซื้อมื้อนั้นเถอะ
ปิ้งชุกละบ่ อะไร10 บาทบ่ เอาไปเลยเด้อมากินเนาะ มันพอจะกินตับไก่ตับไก่อยู่
มือใดมันไม่กินมือไม่ได้มันเยอะ
เออ มกปลาบ่อันนี้นะ
เออ
มกปลาใหญ่บ่
เออ
ปลาใหญ่บ่ละปลาน้อย
อันนี้ โอ้มึงเอา
อันเดียวกันไม่บ่อันนี้กัน
เบิดเพราะ
อันนี้คนย่างอยู่กินอยู่ เบิ่งหาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวนี้
มันเลยแย้มมานะ
ต้ม
กินหมามันมีแย้มกับหมา
น้ำหมักได้มาไม่มีละ จักเสียมันพอได้น้ำ
เอาได้มามันนี่หาตัวเอง
เอาแตงนะ
อยากมังเงาะ
เด้
มังเงาะ
เอา
กินมื้อเช้าอีเด้อกินเลยอี
แดงมันนี่แหละมันโชงแล้วมันเป็นละ
มันจุ่มก่อนเถอะ อันนี้อันละจักบาทอันนี้นะ
ต้มตอน
วันอาทิตย์ก็เรามาขายผลไม้รวมอยู่ได้เขาห่อข้าวมาได้กินนะ วันจันทร์เหรอวะลงวัด
เป็น40 บาท
วันแม่ละมาเลย
เป็นเท่าไหร่เพื่อน
เป็นจังบ้าง
สี่
40ฮะ
ทราบอ่ะ
เจ้าอะไร เมื่อคืนนี้มากินของหวานนะเมื่อคืนนี้
กินของหวานนั่นแล้วกูก็ได้ กินก็ของหวานนั่นละ
รถเด้อรถเด้อ
ไม่สิวันโทรศัพท์ตก
มกป่าเพนเลยเฮ้ยนี่นะ เออมกป่าเพนเลยนี่นะ
มุกปลาใหญ่เพื่อน
ง่าย
ที่ปลา
ผู้เดียวมันมา
ปลาที่เดียวไปท่ามุก
นะครับ
เอาตัวแม่เรา
มันอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่า
ป่าเนี่ย
ต้นเนี่ยแหละครับที่ ผมกินตอนนั้นครับ คลิปผลไม้ข้างทางนะครับ ข้างถนนดิ ใช่ครับ เอ้ยมืดมากเลย
เอาต้นง่ายๆนั่นแหละป้า
มาพงข่าวนะ
เออ มี4 5 6 7 8 400 420ครับโอเค
กินข้าวตับไก่ มันได้เลิกตับไก่อยู่ มาได้ ได้ขากันมาเนี่ย มื่อก็ได้มาอายุมาหือช่างไม่ได้มาเนาะ
จังว่าวันที่สิเที่ยกับมา
ก็กินปิ้งตับไก่เด้มันว่ามือไม่ได้เขาจะกินได้ รถคันนั้นเขาไม่ได้มา
นี่ ถึงโมงนะประมาณนั้น ผมโมหามาพี่
กำลังจัดของนะครับตอนนี้
จบไปจบแล้ว
เหลือเท่านี้ค่ะ
มีขนมอะไรกินบ้าง
ขนมหมดค่ะ ขนมข้าวต้มผัดหมด
อ่ะจบแล้ว
มีแต่ของหวานบัวลอย
ฮะ ถามเพิ่นงานจบแล้ว
บัวลอยเหรอคะ
เหลือบัวลอย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
เหลือเท่าที่เห็นนี่แหละจ้า อันนี้หมกปลา
ปลาไปเลยค่ะ
คือสิเป็นปลาใน
ปันใหญ่ ปันใหญ่
อืม เอาตัวเนี้ยค่ะอืม
ส้ม
เอาใส่ถุงค่ะ
ปู
จ้า
อะไร20 บาทนะ
จ้า
ตอนนี้อ่ะ
กับข้าวเราก็เหลือเยอะมากเลยนะครับ
ก็ได้พระเอก
เหลือเยอะมากเลยนะครับ